สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมา warm up แบบ full body ทั้งตัวกันเลยนะคะ สามารถฝึกได้ก่อนฝึก weight training และฝึกตามคลิป home workout ที่บ้าน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันได้เลยค่ะ ท่าแรกนะคะขอเป็นบริหารคอของเราก่อนพร้อมกับข้อมือนะคะ หันขวา หนึ่ง สอง หันซ้าย หนึ่ง สอง บิดข้อมือเข้ามาข้างในบน หนึ่ง สอง ล่าง หนึ่ง สอง บิดข้อมือออกไปข้างนอก ขวา หนึ่ง สอง ซ้าย หนึ่ง สอง บน หนึ่ง สอง ล่าง หนึ่ง สอง ไปต่อค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ขอเป็นหมุนหัวไหล่ไปด้านหน้า ห้า ครั้ง กว้างๆแบบนี้ค่ะ ต่อด้วยหมุนหัวไหล่ไปด้านหลัง ห้า ครั้ง ขอแบบต่อเนื่องวงใหญ่ๆนะคะ เราจะได้พร้อมสำหรับการออกกำลังกาย ท่าต่อไปนะคะ ขอเป็นเปิดอกแบบนี้ พร้อมกับ วอร์มอัพต้นขาของเราไปด้วยค่ะ Chest Opener กับ Leg Curl ทำพร้อมกัน เปิดกว้างๆนะคะ ช่วยวอร์มอัพหัวไหล่และบริเวณอกของเราพร้อมกับต้นขาของเราไปพร้อมกันค่ะ การวอร์มอัพก่อนออกกำลังกายเนี่ยจะสามารถช่วยลดการความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บระหว่างการออกกำลังกายได้นะคะ เพราะฉะนั้นห้ามลืมวอร์มอัพนะคะ ท่าต่อไปนะคะเป็น knee hug กอดเข่าขึ้นมาสูงๆแบบนี้ พร้อมกับหมุนข้อเท้าเข้าออกค่ะ เปลี่ยนข้างบ้างนะคะ ดึงขึ้นมาสูงๆ เราจะรู้สึกยืดบริเวณก้นของเราค่ะ ต่อไปนะคะขอเป็น side reach เอื้อมมือไปฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะคะ ข้างละสามวินาที เยี่ยมมากค่ะทุกคน ท่าต่อไปค่ะ ขอเป็น twist ลำตัวพร้อมกับยกเข่าแบบนี้ จะฟีลที่บริเวณท้องด้านข้างของเรานะคะ เยี่ยมมากทุกคน ขอแบบต่อเนื่องนะคะ มาเลย วอร์มอัพเนี่ย วอร์มอัพแล้วเนี่ยก็จะสามารถพร้อมสำหรับการออกกำลังกายได้เลยนะคะ เยี่ยมมากทุกคน ไปต่อ ต่อไปนะคะ วอร์มอัพข้อสะโพกของเราบ้าง Hip Circle วาดไปด้านข้างแบบนี้ ยกเข่าขึ้นมากระดกปลายเท้าวาดเท้าไปด้านข้าง เปิดข้อสะโพกของเรานะคะ ท่าต่อไปนะคะให้ วางขากว้างๆแบบโมเลย และแตะสลับ ปลายเท้าฝั่งตรงกันข้ามค่ะ เราจะรู้สึกยืดที่บริเวณแฮมสตริงหรือขาด้านหลังของเรานะคะ พยายาม แอนอกเชิดอกหลังตรงไว้เท่าที่จะทำได้นะคะ ไม่หลังงอ ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่เราคุ้นเคย side lunge นะคะ ไปขากว้างเหมือนเดิมเลย เปิดปลายเท้าเล็กน้อย ไปต่อค่ะ ซ้าย ขวา สลับกันมาเรื่อยๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะทุกคน ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไป ขอเป็น deep squat ค่ะ Two hamstring stretch พร้อมกับยืดหลังขานะคะ ใครไม่สามารถยืดขึ้นได้สุดซอฟเข่าได้เล็กน้อยแต่ขอหลังตรงนะคะท่านี้ แอนอกหลังตรงไว้ ใครยืดขึ้นได้ไม่สุดซอฟเข่าได้เล็กน้อยค่ะ เยี่ยมมากๆค่ะทุกคนจบไปแล้วนะคะ เพียงแค่ ห้า นาทีกับการวอร์มอัพ full body ทั้งตัวของเราเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็จะพร้อมสำหรับการออกกำลังกายแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการออกกำลังกายค่ะ บ๊ายบาย